วัดพิพัฒน์มงคลนะครับด้านใน นะครับ วัดพิพัฒน์มงคลด้านในนะครับ เขาซุ้มตรงนี้ไปนะครับเนาะ เราเดินดูด้านนอกมาแล้วครับเนาะ เดี๋ยวพากันเข้าไปดูด้านในนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหมครับเนาะ โอ้สวยงามมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน นี่คือด้านในครับวัดพิพัฒน์มงคล แห่งนี้นะครับ ครับโอ้โหสวยงามมากครับ มีความสวยงามของ วิหารต่างๆครับที่วัดพิพัฒน์มงคล มีความสวยงามสวยงามจริงๆครับสวยงามจริง พิพัฒน์มงคลนะครับ ศาลาแต่ละจุดนะครับ สวยงามมากครับ โอ้โหยังอยู่ในสวงสวรรค์ ส่วนพระวิพัฒน์ทองคำ งดงามมากครับงดงามมาก โอ้โหความงดงามอลังการ ครับ พิพัฒน์มงคล
แม่นี้มีผู้มีคุณใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกตะลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละ